ไสล่ะขาน้อย
เออไปดูกรุงเทพกรุงไทยผู้ใดเนาะไปไทยไปย่างก็สิไปไทยผู้ใดเนาะ
อยู่วัดใดไปอยู่วัดใด
วัดฝอยทอง
บ่มื้อไปมื้อใด
มาหมดเลยยังบ่แรง
ไปมื้อนี้ ไปรถหยังขาน้อย
ไปรถนี่หรอ
ไปรถไฟบ่หรือไปรถ
เออไทย
ห้วยรถไฟก็มีล้อเนาะแต่มันมีรางแค่นั้นล่ะมันบ่มีถนน
ว่า
แม่น
มาเว้ากันเนาะมาเว้ากูจะคอยว่าไปกันบ้าง
เขาเอาหีหนูหีหนูคนคนเหนือบอกเอาหีหนูไว้ ย่านรถไฟมันไหลนั่นนะ
มาเว้ากันย่านแข็งเนื้อหาร่างเนี่ย
แม่น
ไอ้ดีสองบอก
แต่บ่มีหมาเห่าเท่านั้นล่ะ
ใจ
มีแต่หมาหอนมันลางสังหรณ์เด้ ไปไปนี่จักปีจะสิหลบมา
สองปี
สองปี ถ้าบ่ได้หมามานี่โอ้
มาหามาหา
เว้าผิด <laughs> โทษโทษขะน้อยโทษโทษ
เหลือเหลือเหลือ
เออถ้าบ่ได้มาหามานี่อย่าหลบเด้อ
หืม
ถ้าบ่ได้หมามาเออมาหามานี่อย่าหลบมาเด้อขะน้อย
บ่กล้ารับป่าดอกยามบ่ได้
<laughs>
กันคือ
ต้องได้
ได้ได้ใจประสงค์จังเดียวกลางดงก็ว่าบ้านท่านใจขี้ขานกลางบ้านก็ว่าดง
หลาไปอุ้มน้องแม่แม่สิบอก ถ้าน้องเอามือจับมือเขียนทำบุญเป็นการบาไปทำบุญน้ำกันไป
ใจประสงค์สิเฮ็ดแล้ว สิเฮ็ดกันตัว
อุ้มง่ายไงลูกเอาน้องใส่ชั้นสองบุโอบโอบบ้องสี
ครับ
เออเอาเหรอเฮ้ยเบิ้ง
บัดนี้ไปนี่
เอาใส่ชั้นสอง
ไปนี่มีหม้องพักอยู่อาศัยแล้วบ่
สอง
ฮะ
มาดินมันมาดิหิว
อืม
มีหม้องพักอยู่อาศัยแล้วแม่นบ่
มาหาตอนนั้นฉันจะเชื่อหาเรียบร้อยแล้ว
อีพ่อไปยัง
เอามือ
อีพ่อไปนำบ่หลวงพ่อ
ซ้ายนี่ส่วน
อ๋อ
หลวงพ่อเห็นว่าหลวงพ่อบวชบ่
ท้องขึ้น กล้อง
กำดากดาก
ว่าสั่นดอก
ส่วนดากขึ้น
เพิ่นบวชบ่บวชมื้อใดล่ะ
ยกขึ้น
กำดากน้องมือมือ
บ่มือ
บวชล่ะ ไปนำบ่เพิ่นไปนำบ่
บ่
อืม
ก็คือว่าเพิ่นบวช
ฮ้วยก็เห็น
เดี๋ยวลงเที่ยว
เณรเดี่ยวก้น
ของ
หัวให้อยู่
ของเด็ก
เขาถวายมาให้
ผู้ใดถวายมา
สร้างบ้านก็เอา
งามตัวล่ะไปเอาแล้วบ่อันนั้นของน่ะ
เอาแพะแบ่ไปใส่ละบัด
ยังบ่ไปเอาอยู่
บ่เป็นหยัง
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แพะแกะ
บ่เป็นหยังลองว่า
แกะคือแพะก็เปรียว
อืม
แพะ บ่
เอาตัวหนังไปแหน่บัดนี้
แม่
อืม ลาเบิดแล้วบ่
ลาลาเดือลาจะหอกะมาแก้วบอนก็ยังเทศนา
พัดลมบ่
มาทุกเทียนมาลาเครื่องหอมเจ้าตั้งใจ
อืม
เอาพาน้องหลานมา
สิล่าหมอยล่าฝโอ้ล่าไหมล่าฝ้าย
จ้าแล้ว
เดี๋ยวล่าบ่ล่ะบัก บัก
จังนั้นมากมากอย่างนี้เลยนะ
หมอแคนล่าแล้วบ่
มาใช่ไหม
อันแล้วก็หมอลำทางปางกูล่าแล้วบ่
มานั่งฟังตัวแล้ว
หมอทาง ทางฝุ่นล่าแล้วบ่ หมอไก่ล่าละบ่โอ้
มาเลย
หมอไก่
มาเลยมาเลย
ไก่โจรเด้ไก่ตี้
บอกไงอ่ะ
ฟู
เห็นบ่เห็นเขียว
อยู่ทางแขนก่อนบุญ
เออเห็นเขียว
โอ้
โอ้
กัดลูกกัดลูก กัดอะไร
อืม อืม เสียงคือแหบคือแห้งแต่ขนาด
เมื่อพวกเราก็ใส่เสียงเนาะ
บ่ เออ
ดีเฮ็ดดีในได้เป็นคนใหญ่คนโต ต่อไปภายภาคหน้า เออมันบ่ให้บ่เออมันให้แล้วล่ะพ่อพ่อ โอ้ยลูกไผนี่นอคือมาเป็นตาสั่งแท้นอ คือมาเป็นตาผู้หายแท้มาเป็นตาไทยบ้านเมียงเชียงกะเดาเพิ่นบ่เอาแท้ล่ะ เว้าปานนี้ชูกะนอนบ่ฮู้ตื่นเนาะ โอ้ โอ้ตื่นไหมล่ะตื่นตื่นเดี๋ยวเบิ่งซะก่อนเป็นหยัง อยู่บ้านเมียงเชียงกะเดาใดคือเป็นผู้ให้คักแท้ เกิดมาพ่อแม่หยอกจักเทื่อบ่
ไป
อุ้ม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 แน่มันสิตกเฮ็ดแทนเพิ่นบ่ได้
อุ้มบ่เป็น
เฮ็ดแทนเพิ่นบ่ได้
อืม
แค่เป็นบ่ได้เด้อพี่ แต่เป็นข้อเห็นเลยพอดีเอง
มื้อนั้นย่างไปก็บ่พ
ไปไส
อย่างไปหาเจ้าอะล่ะ
อยู่ไส อยู่อยู่
เอ้ยเอาวันเกิดเจ้าติเคยเห็นซื้อหยัง
บ่ซ่องดอกเฮ็ดบ่มีครับ
มื้อนี้นี่วันเกิดไอ้เฟส
ถวายเราไปโลด
บ่
ไอ้เฟสมาเอาของขวัญนำ
ยังให้ได้หลายเด้อ
น้องท่านว่า
มีแต่หนังงัวห่างนี่ละว่าติ เป็นจั่งใดเนี่ย
บ่ซื้อหมากหน้าขาวๆมาให้เจ้าเนี่ย
โอ้นั่นดิ
ฮะ อิหยัง เด็ก
บ่ กะสิมานตัววันเกิดเนาะเขาต้องมาถวายเณรตัวเนาะถวายพระตัว
ๆโอ้ธรรมดาเออ
ถวายถวายช่วยค่าเดินทางครับ
เด้ อุ้ย เดี๋ยวว่า
อืม
ให้ค่อยว่าซะเถอะเนาะ
เออว่า
อุ้ยอยากจะแล้วเนาะ
ป๊าดจะแม่นเป่าดี
โอ้อยู่ปสี่หนึ่งแม่
บ่
พ่อนแอพ่อนแอนโอ้ยมันกล้าแสดงออก
สำเนียงสำเนียงเตยบ่
โอ้ยใหญ่กว่านี้เตยจังหวะ
ป๊าด
ของคน
เจ้าไปกรุงเทพเจ้าสิบ่คิดฮอดข้อยบ่
ขึ้นฮอดอย่าบอกให้ข่อยหายหลาย
หือ
ข่อยหายมาแล้วสองมื้อนี่บ่ทันได้เศร้าอยู่ข่อยหัวก็ดีขึ้นมื้อนี้เด้นี่
ให้ ให้เอาหยังล่ะ
หายเอาน้ำตาออกซื่อๆมันหลายโพดนะ
บ่ อืม
น้ำในร่างกายเฮามันหลาย ไปหาความทุกข์คนเฮานั่นมันมีแต่สุขมันบ่เคยเห็นทุกข์ไปหาทุกข์เบิ่งก่อน
อืม
หมัวเฮานี่คันบ่เห็นทุกข์ก็บ่เห็นสุขไปลองหาเบิ่งทุกข์ซะก่อนบ่มีอีใดบักใดตั้งชื่อว่านางทุกข์บักทุกข์ดอกมีแต่นายสุขบักสุข
บ่
อืมเฮาลองไปหาทุกข์เบิ่งเพื่อเฮาสิเกิดความสุขเฮาก็คือกันคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นหานแดนไกลฉันเด้
บ่ครับ
อืมคันบ่ไป หาเหียนก็บ่มีความรู้
จั่งซี้แม่นบ่
อืมฮะ ยังเกาะ
ไปปานนี้จักหล้าฟ้าหล้าปีจั่งสิได้อวย
โอ้ยหลายฟ้าลาปีดนดนได้มาผ่านนานๆได้มาพ้อเขาขึ้นเล่าเห็นหน้าเจ้าเธอเดียวเขียวใบหม่อนอ่อนช่อนเจ้าเด้
บ่สิแม่นสิไล่ลืมถิ่มผู้ข้าซะบ่
ขันตายก็ให้ตายคาเข่าขันเน่าก็ให้เน่าคาคิงสันเด ขันแม่นไปทางใด ก็ให้ดาวขึ้นมา ซะคือเก่าล่ะล่ะเอ้ย คนไทยเฮามันเคยอยู่นำกัน มันบ่มีวันลืมกันดอกคันลืมกันได้ก็จำใจเอา แนวใดเป็นตาลืมก็จังลืมแนวใดบ่เป็นตาลืมอย่าสู่ลืมแนวใดเฮ็ดแล้วเขาสำบายใจจังเฮ็ดเฮ็ดแล้วบ่สำบายใจอย่าไปเฮ็ด เฮ็ดแล้วมีประโยชน์มีความสุขความทุกข์บ่ให้มีสันเดล่ะ เฮ็ดเอาให้เจ้าค่อยเพียรสร้างคือแปลงแปลงซอเพียงเอ้ยให้เจ้าค่อยสืบไว้คือจังต่อสืบหัง เฮ็ดเอาสร้างเอาอีหยังบ่ได้มาง่ายๆดอกล่ะเอ้ย เรียนหนังสือมันก็บ่ได้มาง่ายคือกัน เห็นบ่คนสิได้เป็นมหามันผากพ่อผากแม่ไปเรียนสันเดจังได้เป็นเห็นบ่คือข่อยนี่ล่ะเนาะ
โดย
คันใจบ่กล้าแม่นข่อยบ่กล้ามาบวชสันเดมาบวชอีหยังแม่เนาะบวชกับเขาเลี้ยงก็บ่ได้กินแม่เนาะเฮ็ดหยังก็อยู่ในระเบียบแต่ยืนเหี่ยวก็ยังบ่ได้บวชอีหยังมันทุกข์มันยากผากมาเฮ็ดหยังผากพ่อผากแม่
อืม อืม
แม่นบ่คะน่ะ
อืม
เออเฮาสิผากพ่อผากแม่มาหยังโอ้อยู่เฮือนนอนกลัวหางดีกว่า เป็นพระมันยากตัวล่ะอย่าเป็นพระดีที่สุดอย่าเป็นพระเป็นเณรมันยาก อืม
ยากอิหยังนอน
มันยากเห็นแต่ซุ่มเปเห็นแต่ซุ่มแสวงหาความทุกข์นี่ล่ะ ซุ่มอยากเกิดความสุขจังเป็นพระ เออล่ะเอ้ยมันเป็นยังไงล่ะ โอ้ยก่อนกับภาคกันไปคือเก่าบ่ภาคมือมือหาแต่ต้องภาคคือเก่าอะ
ใส่ละแกนคูนเอามาถวายเพิ่นแหน่นี่ไอ้เฟซ
เอามา
เห็นท่อนไม้แกนคูนบ่ให้เพิ่นมาย่ำ
บ่ใครจูทิมแล้ว
เวลาถวายเป็นท่อนคือบ่สันล่ะขะน้อย
จะบ้าคือบ่แม่นปวกเนาะ ตัวกระเครื่องกินเขาบางครั้งเจ้าก็บ่เอาข้างคอมันไปนำขัน
กระติบ ฮ้วย บ่แม่นแมวเดะสิไปกินข้าวเป็นกอ
ว่าว่าไปเนาะ
เอา ผู้ข้าขอลาแล้วเดะ สิไปกิจการหน้า
เออให้จะค่อยเอาเด้อทุกคนมือหน้าคือทุกคนมือการมืองานเป็นของเจ้าของไปเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของนะมันสำเร็จจ้า ข่อยอายุยังน้อยมือหน้าที่เฮียงเจ้าอายุหลายแล้วมือหน้าที่ทำงาน